โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
เด็กๆดูอะไรกันอยู่จ๊ะ
ลุงกินน้ำ
เด็กๆรู้ไหม รุ้งกินน้ำมีกี่สี
พี่ปา ถ้าอยากรู้ต้องอ่านหนังสือนี่สิลูกกินน้ำให้จ้า
เด็กๆทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
คุณคุณครูคะอ่านหนังสือนิทานเรื่องลุงกินน้ำให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ นิทานเรื่องลุงกินน้ำนะคะ คุณแม่ครับฝนหยุดตกแล้ว พาหมาไปเดินเล่นกันเถอะครับ เอ๊ะ ลุงกินน้ำสวยจังเลย ตัวใหญ่ด้วย สะพานสายรุ้งพาดข้ามท้องฟ้า แดง แสด เหลือง เขียว ม่วง เอ๊ะ เครื่องบินบินผ่านมา ถ้าอยู่บนเครื่องบินแล้วเราจะมองเห็นลุงกินน้ำเป็นอย่างไรนะ ถ้ามองดูสายรุ้งจากด้านตึกด้านข้าง จะเห็นเป็นโค้ง สีแดงหรือเปล่านะ อ่า ลุงกินน้ำกำลังจะจางหายไปแล้ว ถ้าเห็นลุงกินน้ำอยู่ตลอดเลยก็คงจะดีนะครับ ลุงกินน้ำเกิดขึ้นตอนไหนครับ คุณแม่ครับ สรุปแล้วลุงกินน้ำมีกี่สี สีอะไรบ้างจ๊ะเด็กๆ
ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง
แหม ถ้าเราเห็นสีรุ้งได้ชัดๆก็ดีสินะ
ได้สิจ๊ะ นี่ไง ดินน้ำมัน สีไม้ เราสามารถเล่นกับสีได้ทุกวันใช่ไหมจ๊ะ
สีสวยดูแลน่ากินนะคะ
ค่ะ สีกินได้ก็มีจ้ะ ขนมของเด็กใต้ไงล่ะ ขนมโค
ใช่เลย หนูอยากกินขนมโคค่ะ
เด็กๆทำเองได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ เรามีคุณยายใจดีสอนเราได้
ง่ายนิดเดียว ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณยายผินช่วยสอนทำขนมโค สีสวยๆได้ไหมคะ
ได้จ้า ขนมโคจะให้น่ากินต้องมีสีสวยด้วยนะ
ค่ะ
สีส้มทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากแครอทค่ะ
สีเขียวทำมาจากอะไรคะ
น้ำใบเตยค่ะ
สีชมพูทำมาจากอะไรคะ
ดอกเฟื่องฟ้าครับ
เราเอาสีมาผสมกับแป้งอย่างนี้ให้
หนูช่วยหยดสีค่ะ
ใครจะช่วยนวดจ้า
หนูค่ะ
ปั้นแป้งสี ขาวสีเขียวสีชมพู
ขยำขยำขยำ
สีส้มเทาเหลืองให้กลมกลม
เด็กๆหยิบแป้งขึ้นมาแล้วก็ขยี้ใส่ไส้ด้วยนะ
ผสม มะพร้าวน้ำตาลเกลือโรยงาดำลงไปกินอร่อยจริงนะเออ ได้ปั้นบีบบิดกลึงนวด สัมผัสครบถ้วนสนุกสุขใจ เรียนรู้สีจากดอกไม้พืชผักใบ ม่วงเขียวเหลืองส้มเทาขาวชมพู น่าสนุกเหมือนกันแฮะ สีสวยจังเลย
ตุ้มตุ้มตุ้ม
สนุกไปกับการเรียนรู้ เตาร้อนๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะจ๊ะ
Run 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 ขนมโคจากปากใต้ร้อยจังงู
เล่นทำขนมกับเด็กไม่ใช่มีขนมกินเท่านั้น เด็กได้กลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัสปั้นกลึงนวดได้ความสนุกใจเต็มเปี่ยมขนมโคของเด็กใต้สอนเด็กฉลาดได้ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม